กูเทนทักหรือผู้การทุกท่านครับผม
待っていたわ。
ตอนนี้เราอยู่บนเรือ
貴様が律儀なことはとっくに把握済みよ。
อูริกนะครับผมอูริกนะ
さあ、早く次の仕事を進めなさい。
ก็เล่นโดยฮาร์ดท็อปแรมนะครับผมเนเธอร์แลนด์ไลท์ครูเซอร์เนาะ เอ้ย ใช่ปะถูกต้องเนเธอร์แลนด์ก็มาตามจริงก็ได้มาจากฝั่งเยอรมันนะครับผม ผมก็จะเล่นแหละ โอเค แล้วก็ที่ห่างหายกันไป เนี่ย แล้วก็คลิปนี้จะอัพไม่ลง ไม่ตรงเวลานะครับผม เวลาปกติก็จะคือ 10 โมงเช้าเนาะ ซึ่ง ผม คลิปนี้จะอัพไม่ตรงนะ <laughs> เพราะว่าช่วงสงกรานต์นะครับผมก็ไม่ค่อยว่างด้วย นะครับผมกลับต่างจังหวัดแหละ โอเค กลับมาที่เกมว่าผมเช็ครายชื่อนะ ก็ จะ 10นะครับผมห้องนี้นะ แล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือดำน้ำ แล้วก็เรือพิฆาตฝั่งละ1ลำ เรือ ลาดตระเวนฝั่งละ4 แล้วก็เรือประจำบานฝั่งละ5นะครับผม ตรงนี้เราก็แล่นขึ้นมานะ ใกล้ๆกับ ตัวภูเขาเลย แล้วก็ระวังไว้ ไม่ต้องยิงก็ได้ครับผม ตัวของเนเธอร์แลนด์เนาะ ไม่ต้องยิง ก็เล่นได้ ถ้าหาก หย่อนระเบิดได้ โอเคพอนะครับผม ซึ่ง ตัวของเอริกอะ เสียตรงที่เครื่องบิน เรียกว่าอะไรนะ เครื่องบินน้อย เครื่องบินน้อยนะผม แต่ว่ารีเร็วมากนะครับ ก็ ยิงไปครับ ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องยิงก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่กับ เอริกนะ เอริกต้องยิงอยู่นะครับผม ยิงอยู่นิดนึง เพราะปืนก็ดีแหละ เหมือนกับของเยอรมันเดะเลยนะครับ อีกอย่างคือเครื่องบินเราน้อยด้วยนะ อันนี้ติดภูเขาไม่เป็นไร โอเค เห็นนาโปลีขึ้นมาครับ เผื่อเยอะๆแล้วครับ 2 ครั้ง ไม่รู้ครับว่า ฝั่งตรงข้ามจะมาทางไหนนะ สลาวา เปิด first blood เดี๋ยวอีกสไตล์ไป ได้3ลูกนะผมที่โดนไปที่นาโปลีนะ แล้วก็ติดไฟไป2 แต่ว่า ไม่โอเค ไม่ได้ damage เลย เดี๋ยวยิงไปที่ Thunderer ไม่เป็นไรฮะ เราค่อยๆเล่น เพราะว่าตัวเอริกนี้ แบกไหวอยู่ โอเค ยิงแป๊บ นาโปลีมาเร็วมากนะเผื่อเยอะๆเลยครับ ประมาณนี้ ผมก็ทิ้งอันแรกไปแล้วก็เพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วค่อยทิ้งอันที่2นะ น่าจะพลาดนะครับเพราะว่านาโปลีก็เลี้ยวเร็วด้วย นะครับ โอ้พลาดนิดหน่อยโดนมาครับผม3ลูกได้ 4,900 นะ ไฟอีก1นะ ถอยเลยครับ ถอยให้เร็วเลย เพราะนาโปลีต้องเดินขึ้นมาแล้วก็ กดสโมกใส่ พร้อมกับ secondary แน่ๆครับ มาแล้วครับ ยิงแป๊บแล้วก็ถอยนะ Engine Boost แล้วถอยเลยครับ กดฮิวด้วยครับ เพราะเราก็ต้องแทงอะสู้กับนาโปลีนะ โหเดี๋ยวหลบครับ เราก็หลบ ชิมากาเสะเห็นเรานะ แล้วก็บึงโงยิงมา ไม่โดนนะ ยิงบอมไปไม่โดนครับ ถอยติดอ่าวแล้ว ยิงเคลียร์เครื่องบิน fighter นะ มาเลยมอต้าเดี๋ยวยิงเครื่องบินให้นะก็เคลียร์หมด มอต้าเล่นต่อได้ เมื่อกี้นาโปลียิงมาแต่ว่าเราไม่เห็น แปลกเหมือนกัน ยิงมาแล้ว
下等な存在にやられるなどと。
เจ็บหนักครับ ไปแล้วก็อัด AP ต่อครับ เครื่องบินบอมเราผมกะ แย่ไป ช้าไปครับ เห็นตรงไหนยิงตรงนั้นครับ เราก็เห็นท้ายก็ยิงท้ายนะ ถอยมาแล้วผมเดี๋ยวจะใช้ปืนรองยิงเราแหละเข้าใจได้ สู้ไปครับ ยิงมา ยิงมา เราจะได้ทะลุจากนาโปลีนะ เพราะนาโปลีนี่ มุมยิงไม่โอเค แล้วก็ยิงสูงแล้วด้วยแหละ แต่ถอยไปครับผมไปสู้กับเพนโตข้างหลังนะ ติดภูเขาหน่อย ติดไอ้ตามริมตลิ่งเนี่ย ยิงใส่ชิมาคาเสะครับผม โอเค ถอยยาวครับ 14 กิโลเมตร โอ้ สลาวามาจอดตรงนี้เลยครับ 1 2 ครับผม และเดินหน้าอยู่เบาๆด้วย ได้เท่าไหร่อะ อยากเห็นมากแล้ว 10,000 ครับผม กับ 11,000 กับ 19,000 นะ ก็ 30,000 แล้วผม โอ้โห เอาเรื่องนะ ก็เอเล็กก็บอมแรงนะครับผม ตามจริงก็ทั้งเซตของเนเธอร์แลนด์แหละ บอมแรงมาก แล้วดูครับ <laughs> ดูครับ เลือดหายไปเยอะเลย ต่อครับผม ซ้ำไปครับ ปืนยิงได้ยิงครับผม บอมทิ้งไปแล้วแต่ไม่โดนครับ เกิดอะไรขึ้น น่าจะเดินหน้าหลบนะครับ แหมเดินขึ้นสูงอย่างนี้ ถ้าเราเห็นเราก็ปล่อยเครื่องบินได้เรื่อยๆครับผม เตรียมครับผม และเดี๋ยวอย่างนี้ ไปเครื่องบิน ปืนยิงได้ก็ยิงครับผม อย่างที่บอกนะ ยิงได้ยิง เครื่องบินนี่กะดีๆนะ 13 วินะครับ 14 ลูกครับ ลงไปที่สลาวาเต็มๆนะ แล้วก็สแปมใส่เพนโต ไฟติดอีกหนึ่งที่เพนโต สลาวาครับผมเดินหน้าขึ้นมาผมก็ทิ้งเครื่องบินไปต่อเลย ผมกะพลาดหรือเปล่า อ๋อไม่พลาดครับ โอเคอยู่ อ๋อ สลาวาจมกัน จมสลาวาเอง เรียบร้อยนะ แหมเสียดาย แต่ไม่เป็นไร เพื่อนปิดก็ถือว่ารู้งานรู้หน้าที่ เวนยิงได้ครับ ยิงไป โอ้โห แต่ติดภูเขาหมด ยิงอีก เทส โอเค หลังพ้นแล้ว ค่อยๆหยุดเรือครับ มอตาน่าครับผม มอตาน่าเดินขึ้นมา กะดีๆหน่อย เดินด้วยความเร็วสูงด้วย เร็วสุดเลย 5,000 นะผม 5,700 นะ บอม โอเค ตามไปอีกลอกหนึ่งนะ แล้วก็ปืนนี้ก็ยิงเพนโต ที่ผมเดินหน้าเดินหลังเพราะว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามนี่เขาเห็นเราบ้าง ผมก็เลยต้องรีบเดินหลบนะ ได้4ลูกครับผม เมื่อกี้ 7,000 ป่ะ เห็นเราแล้วครับ เดินหน้าหลบครับ มอนตาน่ามีหันปืนมาฝั่งนี้นะ ก็อันตรายครับ เผื่อเราตกเป็นเป้าแทน เดินเลยครับผม บอมตกท้ายลำนะ 2ลูกเท่านั้นครับ จะเป็น AP แล้วอัดไปครับ ซ้ำ AP อีกรอบเรื่อยๆเลยครับ เพราะว่าหันข้างให้เราแล้วไง แล้วก็ เปลี่ยนไปใช้บอมแทนนะ แล้วก็อัด AP ไปที่มอนตาน่าต่อเลย บอมจมไปครับ เราก็เดินหน้าเลี้ยวซ้ายนะ เพราะว่าอิโมแมนมาแล้ว จินนาสวนเรามาครับผมด้วย HE เนาะ ก็เราก็ AP ใช้ HE ครับผม สวนคืน ปืนป้อมที่6ดับไปนะ เจอ เรือ ดำน้ำด้วย อูครับผม 2501 ยิงไปครับ ไม่รู้นะ โว้โว ชิมากาเสะเดินหน้าขึ้นมา แบบสุดๆ ไป เครื่องบินครับ ยังไงก็ต้องยิงตอนมาใส่เรานะ คอนเฟเดเรตมาครับ โอ้โห บอมไม่โดน
さあ、力をもっと引き出しなさい。
เรียบร้อยผมปิดชิมาคาเสะนะ ต่อมาแล้วเมื่อกี้ต่อระลอกหนึ่งมาเนาะอันนี้อีกระลอก เป็นต่อ20โอเค อ่ะ สำหรับเออเล็กก็ประมาณนี้นะครับ กะจังหวะบอมดีๆ ยังไงก็ปิดได้นะครับ
この高揚感と充実感、
เล่นได้แบกได้
これが指揮官がもたらす勝利の感触というのか。
โอเคแล้วก็คลิปอื่นเดี๋ยวก็ตามมานะครับผมจะเร่งทำนะ ตอนนี้ก็ไปแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วย เจอกันครับ